สวัสดีครับมื้อนี้พ่อใหญ่งี่มสิพามากินข้าวอีกเด้อมื้อนี้ กับข้าวก็บ่มีหลายอย่างหลายอย่างเลยมื้อนี้ มีปลาแดกนี่ หรือว่าแจ่วบอง แล้วก็มีแดงเฮ็ดตุ๋นนี่ยังมาตุ๋นอันไก่นี่ แล้วก็พวกหมูผักพวกหมูนี่ มาครับมากินนำกันเด้อ นี่ข้าวเหนียว
สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำพ่อใหญ่งี่ม มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ได้พ้อกับแม่ใหญ่แดงมาเบิ่งชีวิตเรียบง่ายของอีแม่แดงกับพ่อใหญ่งี่ม แล้วก็อยู่กันแบบง่ายๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็มีผู้ใหญ่ใจดีส่งไก่ใต้น้ำมาให้ แต่แม่นบ้านอีแม่แดงก็เอิ้นว่าไก่ตุ๋น ทางอื่นก็สิเอิ้นว่าไก่ใต้น้ำ ก็ขอขอบคุณไปยังคนที่ส่งกับข้าวมาให้กิน อรไทยกับหวานใจเพิ่น ขอบคุณหลายๆ ผลไม้ก็สิมีบักน้อยหน่า แต่ว่าบ้านอีแม่แดงเอิ้นบักเขียบ อยู่กันแบบง่ายๆ เรียบง่าย ชีวิตของอีแม่แดง สงสัยใส่พัดลมมันเป็นปึก กล้องก็จักว่าเป็นหยังดอก มื้อนี้มันเป็นพึบๆ พับๆ จั่งใดดอก มันบ่นิ่งคือซุมื้อ หรือแม่นเปิดพัดลมทางมันหรือแนวใด อีแม่แดงก็บ่ฮู้ อีแม่แดงก็บ่ได้เก่งเรื่องกล้อง แต่ว่าก็อยากเฮ็ดอยากทำอยากนำเสนอ ว่าชีวิตสองผู้เฒ่าสิอยู่จั่งใดกินจั่งใด เบิ่งแหน่พี่น้อง แม่งี่มลาวจ้ำปลาแดกหลายจนว่าถ้วยลาวเดี่ยงลาวอันนี้ ส่วนบ่าวการมื้อนี้บ่ได้มา เพราะว่าลาวดูแลยายลาว ยายลาวบ่ค่อยสบาย ก็ขอขอบคุณไปยังบ่าวโจ้ผู้บ่าวเหล่าขาวบ้าน โพนโคกน้อย เราก็ยังถามไถ่มาเรื่อง ว่าอีพ่อใหญ่งี่มคือกินข้าวเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นก็ขอขอบคุณ หนึ่งกำลังใจ เป็นจั่งใดน้อทางผู้บ่าวนอนนาบ่าวกอบพุ่น เบิ่งแหน่พี่น้อง เรากัด แตงคำบักใหญ่พุ่นเด้นี่เป็นตาแซ่บอยู่ ก็ขอขอบคุณไปยังผู้ใจใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่ง คุณปานิสา ผู้ที่สนับสนุนหลัก ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขอขอบคุณไปทางกรุงเทพพุ่นละร้านถังปิงซู เป็นจั่งใดน้อผู้บ่าวทางบ้านสมฮงตื่นไปน้อ ผู้เพิ่นรอๆพุ่น บ่าวหลิว พุ่นเบิ่งเด้อพี่น้อง พุ่นคำบักใหญ่เลย พุ่นเลาใส่พระ องค์บักใหญ่พุ่นเด้พระอีหยังละบุ ส่วนมากพ่อใหญ่งี่มเลาสิห้อยหลวงปู่ทวดประจำ แล้วก็หลวง ปู่หยังดอกจำบ่ได้ ขอขอบคุณไปยังเจ้าของปลาแดกบอง ยายเป๋บ้านโพใหญ่พนมไพร ผู้เพิ่นเฮ็ดปลาแดกแซ่บๆแซ่บๆน่ะเพิ่นส่งมาให้กินซุปี พี่น้องเราจำปลาแดกคำบักใหญ่เลย ก็ขอขอบคุณไปยังร้านขายผักที่เพิ่น ให้ผักมากินมันว่าพ่อใหญ่งีมเนี่ย บ่มีผักกินบ่ว่าซั่นมันก็เลยส่งผักมาให้มีบักแตงมีผักซี่มีผักบุ้ง พุ่นน่ะไก่ตอนบักใหญ่เลยดิพี่น้อง เพิ่นว่าไก่ไต่น้ำว่าซั่นก็จักว่า มันไต่หม่องใดดอกยายไอ้แม่ยายแดงก็เห็นมันมีน้ำนำมีตอนนำนี่ล่ะ พุ่นน่ะเป็นตาแซ่บบ่พี่พ่อแม่พี่น้อง คำบักใหญ่เลย สำหรับชีวิตเรียบง่ายของแม่ยายแดง ของอีแม่แดงนี่กับของพ่อใหญ่ยิมนี่ เพิ่นก็ว่าอยู่ดอก ว่าคือบ่หาแนวดีๆ มาให้ลาวกินแหน่ คือบ่แต่งตัวดีๆ คือบ่จัดฉากแหน่ ว่าซั่น อีแม่แดงกับไอ้พ่อใหญ่งี่มนี่ก็สิอยู่กันแบบง่ายๆ เรียบง่าย บ่ได้จัดฉาก บ่ได้หยังเด้อจ้า ก็อยู่เฮือนแบบนี้ล่ะ โต๊ะกินข้าวก็แบบนี้ ก็บ่มีหยังมากมาย ก็เอาไม้มาตีเอา ก็อยู่กันแบบง่ายๆ แบบเรียบง่าย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไปยังพี่ๆ น้องๆ ซุคนที่ติดตาม ที่กดแชร์กดไลค์ให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับคลิปที่พ่อใหญ่งี่มกินข้าวกับไก่ใต้น้ำกับไอ้แจ่วบอง สวัสดีค่ะ